สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกา เอฟ ซี เบิร์ดสู้คุณทุกคนครับยินดีต้อนรับพี่น้องมาไปสู่คุณทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ เอาคลิปนี้นะครับ ตะเวนคำคอยพี่น้องเอ้ยตกตกดินแล้วนะครับ มาไถหน้าครับ ตอนนี้ไถ จากข้างในออกข้างนอกครับ ไถกบเขานะพี่น้อง ตอนนี้ได้เก็บหัวงานไว้พร้อมครับอันนี้ขอบมัน นี่ ขอบครับนี่หัวงานครับ ผมเก็บหัวงานมา ประมาณห้านาเลยครับพี่น้อง มันโกนอยู่ไกลครับ หัวงานสูงแต่ว่ามันเลิกอยู่หุ่น บ่ฮู้ว่า เพิ่นไถเที่ยวก่อนเพิ่นไถสูตรใดครับ แต่ว่ามันไปเลิกอยู่บักไกลพุ่นครับ ตอนนี้เก็บมาประมาณห้านาครับนานี่นาที่ห้า ก็เก็บหัวงานประมาณ เก้านาพี่น้องเอ้ย บ่เป็นรูปเป็นทรงเลยครับ แต่ว่าเก็บหัวงานไปเนี่ยก็ ก็ยังเป็นตะเบิงตัวละพี่น้อง เอา ว่าเป็นหัดไถสมัยตะกี้ เฮ็ดตามหน้างานครับ โอ้ไงก็ไง พลังพันหาจำโบกครับพี่น้อง กับหญ้าหวายหนาหนา รถบืนเป็นบืนเลยครับ ถ้ายกขึ้นมันผัดห้าม ให้มันบืนไปเนี่ยลำยังคัก นี่คือกันครับพุ่นตั้มอยู่ซื่อพุ่นครับนี่เก็บ หน้านี่หน้าที่หาคือกัน กะถามว่ามันแก้ได้บ่ก็ได้ประมาณนึงครับ ต้องเฮ็ดอีกจังสี่อีกจักเทื่อสองเทื่อพุ่นครับจังสิแก้ได้พะนักก็ไล่เลยครับ ไล่ใหม่ ที่หน้ามันเสียมัน มันเสียน้ำข้นไถครับ มันบ่ได้ ว่าเป็นกับหน้ากับเนื้อนะครับ บางเทื่อ ไห้มันใหญ่ครับ เราไปจับงานพลาดจังสิ มันก็เลยกวนหลายหม่อง หน้าให้เห็นบ่เสมอครับ มันลุบอยู่คู่มอง ผมก็เลยจับให้มันเป็นงานเดียว แล้วก็ ไล่ไถ อันนี้เอา เพื่อว่าให้ดินมันเสมอกว่าเก่า ฝนตกมาใส่กะเป็นคือเก่าแหละพี่น้อง เป็นหลุมเป็นหลุมอยู่คือเก่าแหละ มันก็บ่ได้แก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานดอก แต่ว่าตอนไถแล้วใหม่ๆนี่มันเป็นตะเบิงอยู่ดอกเพราะว่า ก้อนขี้ดินมันคู่ใส่กันครับนั่น มันก็สิซ่าแน่ครับไถแน่น เบิ่งครับอย่าไว้นะนะ คัดท้ายแล่นตรงเลยครับบ่มีบิดมีเบี้ยวเลยคัดท้าย มาแถวนี้ก็จะถอยดึงครับนี่งานหน่อยๆนี่ โอ้ไงแห้งครับ โอ้ยเสียงรถ มองนี่กระไถไทยแย่งจนโกนไปเลยครับ โอ้โกนแบบเลิก อันนี้ผมว่า ผมบ่แทงมุมครับดันผมเลย มันเลิกเกินนะครับ ถ้าเขาแทงมุมแล้วเขาก็ยังสิไปดันผมอยู่กันเลยดันผมเลย ค่ำเลยพี่น้อง จักวิดีโอมันสิสัตว์บ่ได้ครับเด้อมันค่ำแห้งครับ น้ำมันเติมมาล้นถังพี่น้อง ตอนนี้หกโมง น้ำมันเหลือเครื่องถังครับ ลงไถสามโมง สามโมงกว่าสามโมงเช้านี่แหละครับ มีแต่ดินทรายแล้วก็ดินเนิดๆ เสียเบียยองอยู่ทั้งนั้นครับ มาจังไดบุ หัวงานทั้งนี้สิแล้วแล้วครับ เหลืออยู่ แต่ซ่อนขั้นนี่แหละ กะสีเศร้าเก็บครับจงไว้ ถ้าเก็บพร้อมกันกับตัวนี้ตัวมุมนี่มันยังหลายครับ เพราะว่าตัวนี้มันสิได้ถอยแท่งเอาพี่น้อง เดี๋ยวให้เสียเบียร์มาถอยแท่งให้เพิ่นน่าสิแล้วก่อนผมอยู่ครับ มุมนี้ก็บ่เก็บครับ เอาไว้มีดสอยเอา มันสูงแห้งครับ เก็บไปก็ แห้งไปเฮ็ดให้มันสูงเติม เก็บแล้วก็ยังสิไปสอยออก เดี๋ยวกองใหม่ยังสิเก็บครับ ปิดคลิปยังสิเก็บพี่น้อง ถ้าเก็บตอนนี้บ่บ่ได้ดอกเลี้ยวว่าท่าน กองใหม่นี่ก็เลิกเป็นหมองเอา เอาแต่มันสิเป็นไป เบิ่งครับ ไถมากับไถส่งเดียวกันนี่ละ เดี๋ยวเก็บนี่ก่อนครับ เอาไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวอุบลรถไถซิ่งนำแน่กันเลยกันนะครับ มื้อนี้มาค่ำจักหน่อยพี่น้อง แต่เว้นมันบ่เป็นตาทายครับมันฝ่าวหลาย ให้มาทายคำคำแจ็คพี่น้องสิเห็นหงบ่ดอก เอาไปเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แล้วพี่น้องไปสำหรับนี้สักก่อนสวัสดีครับผม